สมัยหนึ่งมีชาวเมืองสาวัตถีเข้ามาอย่างวัดเชตวัน และได้พบว่าพระพุทธองค์ไม่อยู่เนื่องจากว่าพระองค์ได้เสด็จจาริกไปโปรดเวไนยสัตว์ตามนิคมชนบทต่างๆณเวลานั้น ชาวเมืองจึงเอาของบูชาไปวางไว้ที่หน้าประตูคันธกุฎีทำให้เขามีจิตปราโมทย์ยิ่ง ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงไปขอร้องพระอานนท์ช่วยหาสถานที่หรือว่าสิ่งแทนพระศาสดายามที่พระพุทธเจ้าไม่อยู่ในวัด พระอานนท์จึงทูลถามคำแนะนำจากพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสตัวแทนพระองค์สามประเภทนั่นคือ หนึ่ง ธาตุเจดีย์เป็นพระสถูปที่มีห้องบรรจุพระสารีริกธาตุ สอง บริโภคเจดีย์แปลว่าสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงใช้สอย มีบาตรและจีวรเป็นต้น รวมถึงต้นโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สาม อุเทสิกเจดีย์หมายถึงเจดีย์ที่สร้างขึ้นโดยเกี่ยวเนื่องกับพระตถาคตสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ธาตุเจดีย์เนี่ยจะทำได้ในการที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเท่านั้น ส่วนอุเทสิกเจดีย์ไม่มีปรากฏในพุทธกาลนี้ โดยอรรถกถาส่วนอื่นตีความว่าหมายถึงพระพุทธรูปพระปฏิมานไปด้วย ดังนั้นต้นโพจึงใช้ได้ในการนี้